กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องเก็บหลักฐานเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจากที่มีดราม่าในส่วนของทางป้าแจ๋วนั้นเนาะพี่น้องอ่ากรณีที่มีในส่วนของทางชาวเน็ต เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ถามเรื่องบล็อกพ่อของหลานนั่นเองพี่น้องแล้วมีทางป้าแจ๋วเขามาตอบเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของเรื่องนั้นทาง เอฟ ซี ก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถือเป็นหลักฐานชั้นดีในการยื่นต่อศาลในการขอปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียวของทางผู้ใหญ่บ้านแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอ่าอย่างนี้ก็คือเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยสิว่าซั่นว่า คือถ้าจะบล็อกเขาจริงๆ ถือว่าพยายามไม่ให้ติดต่อใครก็ได้เกี่ยวกับลูกๆ ฟ้องได้ไหมว่าซั่นว่าในการเลี้ยงดูลูกกีดกันไม่ให้เจอลูกใช่ไหมคะว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าถ้าการกีดกันลูกฟ้องได้เพราะเป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายว่าซั่นว่าถ้าเขาไม่ให้เจอจริงๆว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าช่วยกันเก็บหลักฐานช่วยกันนะทุกคนว่าซั่นว่า ว่าในส่วนของทนายเขาเก็บหลักฐานเบิดละจ้าทุกอย่างจบลูกๆได้มาอยู่กับพ่อแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าใจบอดใจดำทั้งบ้านเลยว่าซั่นว่าทำแบบนี้ระวังจะกรรมตามทันว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบอกเขาตั้งแต่ยังบ่ได้ขายที่พุ่น ไปเอาคลิปเก่ามาทวนความทรงจำอีแขวแน่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าบอกแต่โดนแล้วบ่อยากให้หลานๆเห็นพ่อลงรูปกับคนนั้นคนนี้ว่าซั่นว่า บัดน้องเจ้าของทั้งอันนี้กับผู้ชายออกสื่อตั้งแต่ยังบ่ทันขอกันแต่งงานพุ่นคือบ่เว้าแน่เฮ้ยว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถึงกับขึ้นทันทีพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าในส่วนของเรื่องนี้ให้ตามเก็บหลักฐานให้เรียบเลยว่าซั่นว่าทนายต้องจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องเอาลูกมาจากพวกนี้เถอะว่าซั่นว่า แม่ก็มีผัวใหม่ไปแล้ว ให้ความอบอุ่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะส่วนมากคนที่อยู่กับลูกก็ไม่ใช่แม่ค่ะ สามารถฟ้องแบ่งเข้ามาได้เลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบ่ต้องไปฟ้องแบ่งอีหยังทั้งสิ้น ฟ้องมาถึงสองคนโลดว่าซั่นว่า อย่าให้มันได้อยู่กับลูกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แถมมีป้าแบบนี้ อคติกับพ่อของเขา แล้วยังมีหน้าว่าบล็อกเขาเพราะว่าเขามาขายที่ขายทางของมรดกของตัวเองของพ่อของแม่ตัวเอง ถ้าอยากได้ก็คือบ่พากันซื้อคืนว่าซั่นว่า อย่าเอาเหตุผลนี้มาอ้างว่าเขาขายที่พ่อขายที่แม่ตัวเองแล้วตนบล็อกเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าอย่ามาแถว่าซั่นว่า แต่บางคนบางท่านก็บอกว่าก็ดีคือกันละที่นางออกมายอมรับแบบนี้ จะได้เป็นหลักฐานชั้นดีให้กับทางบอสบิ๊กว่าซั่นว่าพี่น้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ว่าซั่นว่านั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าเรื่องนี้ต้องใส่ใจกันยาวๆ อาจจะเผยธาตุแท้ออกมาเรื่อยๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า